ซ่อมไม่ได้ ระงับเฉยๆ เพราะนั้นเมื่อไม่ทำให้หลับดี เขาใช้น้ำมันกัญชาตรงๆ เขาก็คิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดี เขาก็เลยมีหลักว่าต้องเมานะครับ ก็คือต้องกินเยอะไง ยิ่งเมายิ่งหาย นี่ก็คือความเชื่อของเขา เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้เข้มข้นนะครับ เพื่อให้เมาง่ายๆ จะหายไวๆ เพราะฉะนั้นใต้ดินเนี่ยหนึ่งหยดนะครับ เท่ากับของผมประมาณ สามสิบถึงหกสิบ บางคนบอกว่า หกสิบถึงแปดสิบ หยดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเท่ากับผม สามสิบ หยดขึ้นไปนั่นแหละ ไอ้ใต้ดินเนี่ย เพราะว่าของเขาไม่แน่นอน ยิ่งเข้มข้นเนี่ย อย่างน้อยก็เท่ากับผม สามสิบ หยดต่อหนึ่งนะครับ ของเขาหนึ่งหยดเท่ากับผม สามสิบ หยดขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันก็ต่างกัน เขาเชื่อว่าน้ำมันกัญชาเนี่ยมันเป็นยาวิเศษ เพราะฉะนั้นกินทุกโรคหายหมดแหละเนาะ แต่เราไม่เชื่อ เพราะเราวิจัยแล้ว พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้น คือการที่ใช้เยอะๆนะครับ แบบเนี้ย ริกซิมสันเนี่ย แล้วมันหายเนี่ยครับ มันหายแค่โรคเดียวครับ คือโรคมะเร็ง โรคอื่นไม่หายหรอก ทีนี้พอคนใช้ในมะเร็งหายนะครับ เขาก็คิดว่า คิดเอาเองเนาะ มะเร็งมันยาก ยังหาย โรคอื่นเนี่ย มันน่าจะง่ายกว่ามะเร็ง เพราะฉะนั้น ถ้ามะเร็งมันหายโดยวิธีเมานะครับ โรคอื่นก็ต้องหายด้วยวิธีเมาด้วยแน่ๆ นี่คิดแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่จริง เพราะเขาไม่ได้ลงรายละเอียดว่าที่มันหายเพราะอะไร ไอ้มะเร็งมันหายเพราะอะไร เราต้องลงรายละเอียดที่ว่ามันหายเพราะอะไร ที่กินแล้วเมาทำไมมะเร็งมันหาย เราต้องรู้ว่ามะเร็งคืออะไรก่อนเนาะ อันนี้จะลงละเอียดตรงนี้นิดนึง เพื่อให้ทราบว่าคนเข้าใจผิดมาเยอะ เพราะว่าจากริกซิมสันเขาหายนี่แหละ คนก็ทำตามเขา แต่ว่าเอาแค่วิธีของเขามาใช้เกินต้นตำรับ ริกซิมสันนะครับ เขาเป็นคนแคนาดาเนาะ ทำงานในโรงพยาบาล แต่เขาเป็นวิศวกร เขาไม่ได้เป็นหมอเนาะ ทำงานมานาน เสร็จแล้ววันหนึ่งเขาเป็นมะเร็งผิวหนัง แล้วหมอในโรงพยาบาลเนี่ยก็ช่วยกันรักษา เพราะว่าเป็นคนของโรงพยาบาลเองใช่ไหมครับ รักษาจนสุดท้ายเนี่ย หมอประกาศว่าคุณเนี่ยหมดหวังแล้ว คุณไม่มีทางรอดแล้ว